การเด็ดใบกุหลาบหิน การเตรียมดิน วิธีการดูแล การเด็ดเราก็เด็ดแบบนี้นะคะ เด็ดให้ติดกับโคนของต้นนะคะ เอาขาด ไม่ใช่ สวัสดีค่ะ พบกับหวานในช่อง Wanverr Channel อีกแล้วค่ะ วันนี้ค่ะ หวานจะพาทุกท่านมาชำใบกุหลาบหินกันค่ะ เนื่องจากตอนนี้ก็เป็นช่วงฤดูหนาวแล้วนะคะ เราก็สามารถนำน้องมาชำใบได้ เพราะว่าเขาชอบอากาศหนาวมากเลยค่ะ คราวนี้เดี๋ยวหวานจะพาทุกท่านค่ะ มาชมวิธีการชำใบ วิธีการดูแลนะคะ หลังจากที่เราชำใบเรียบร้อยแล้ว เราควรเอาน้องไปเก็บไว้ตรงไหน ดูแลยังไง คราวนี้หวานจะมาตอบคำถามให้นะคะ เราไปชมวิธีการชำใบแล้วก็เด็ดใบกันเลยค่ะ นี่คือกุหลาบหินที่หวานเลือกมาชำใบทั้งหมดในวันนี้ค่ะ คราวนี้ถึงเวลาของการเด็ดใบแล้วค่ะ วิธีการเด็ดใบของกุหลาบหินนะคะ ก็คือการเด็ด ที่ ให้ปลายติดกับโคนต้นให้มากที่สุดนะคะ มันก็จะเป็นเห็นว่าเป็นขั้ว แบบนี้นะคะ เป็นขั้วโค้งๆแบบนี้ค่ะ หวานก็จะเลือกจากใบข้างล่างก่อนนะคะ แกรก เฮ้แบบนี้ค่ะ เด็ดใบเสร็จเรียบร้อยค่ะ เด็ดเพลินไปหน่อยค่ะ เพียบเลย <laughs> สำหรับดินที่หวานนำมาใช้วางใบกุหลาบหินนะคะ ดินก็ต้องผ่านการฆ่าเชื้อจากแสงแดดก่อนค่ะ ประมาณ 2 สัปดาห์นะคะ แล้วก็จัดการพ่นฆ่าเชื้อราด้วยยาไตรโคเดอร์มาค่ะ ทำให้ดินสะอาดก่อนนะคะ แต่ว่าเป็นดินเก่าสามารถนำมาใช้ได้ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ก็มีดินเก่าเนี่ยแหละค่ะ ดินเก่าที่ผสมหินภูเขาไฟแล้วนะคะ มีเพอร์ไลท์ มีมะพร้าวสับค่ะ ให้ดินโปร่งเข้าไว้ค่ะ รากของกุหลาบหินเวลาที่เขางอกออกมา เขาก็จะได้งอกออกมา แล้วก็สามารถชอนไชในดินได้ค่ะ คราวนี้เรามาดูวิธีการเตรียมดินเพื่อทำการวางใบกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ใช้มะพร้าวสับค่ะ รองก้นกระถางก่อนนะคะ หรือว่าจะเป็นถาดไดโซะแบบนี้ก็ได้ค่ะ หวานใช้ถาดไดโซะเพราะว่าจะได้วางได้หลายๆใบนะคะ จากนั้นเราใส่ดินเก่าลงไปค่ะ คราวนี้เราก็มาวางใบกันค่ะ ชำใบเสร็จเรียบร้อยค่ะ หลังจากที่เราทำการชำใบเรียบร้อยแล้วนะคะ การดูแลก็คือเราก็นำน้องไปอยู่ในที่ที่แสงแดดรำไรค่ะ ให้น้องเขาโดนแดดเช้าบ้างนะคะ เพื่อที่เขาก็จะได้โตเร็วนะคะ มีรากงอกสังเคราะห์แสงได้ค่ะ จากนั้นถ้าสังเกตว่าดินเริ่มแห้ง เราก็ทำการรดน้ำได้เลยค่ะสำหรับหวานหวานก็รดให้ชุ่มเป็นปกติเลยนะคะ แค่นำน้องไว้ในที่ที่อากาศถ่ายเทค่ะ ให้รู้สึกว่าอากาศโปร่งสบาย เพื่อที่เขาจะได้อยู่แบบว่าไม่เน่านะคะ คราวนี้ก็หมดในเรื่องของการชำใบกุหลาบหินแล้วค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ การชำใบต้องใจเย็นๆค่ะ แต่เราจะลุ้นตรงที่ว่าเราได้เห็นพัฒนาการของเขานะคะ หลังจากที่เราชำเสร็จแล้วเราจะเห็นแค่ใบใช่ไหมคะ คราวนี้ก็จะได้เห็นรากที่เริ่มงอกออกมานิดหน่อยนะคะ จนรากลงไปในดินได้ แล้วก็แตกเป็นช่อใบอื่นๆออกมาค่ะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่หวานลุ้นมากเลยนะคะ เพราะว่าไม่ใช่แค่ทุกต้นทุกใบที่จะงอกทั้งหมดนะคะน้องกลับดาวเน่าตายไปก็หลายต้นค่ะ เป็นเรื่องปกตินะคะ